ขอบูชาวันทาพระเทวเจ้า ชนหมู่เหล่าศรัทธาเขานับถือ บรมครูปู่ชีวกะโกมารภัจจ์ แพทย์องค์ประจำพระพุทธา เขาล่ำลือ ให้ยึดถือเป็นสัมมา ปกปัก รักษา มหาชน อนุโมทนาไปยังผู้ ศรัทธา ร่วมสร้าง อาคารศาลาอาสมธรรม ให้บรมครูแพทย์ชีวกาโกมารภัจจ์ เมื่อก่อน ตากแดดตากลมตากฟ้าตากฝน เดี๋ยวนี้ ได้ผู้ใจบุญ มีสุนทานธรรม มาร่วมสร้างอาสมธรรม ให้แก่ บรมครูแพทย์ชีวกาโกมารภัจจ์ ขอให้อานิสงส์จงส่งผลบุญ ไปยัง ผู้มีจิตอันเป็นกุศลธรรม และขอให้มีความเจริญ งอกงามไปด้วย ทรัพย์สินสริงคารเพิ่มพูน เงินทองเพิ่มพูน ให้ไหลมาเทมา และไม่มีโรคไม่มีภัยมีโรคอันตรายใดๆก็ขอให้โรคร้ายหายเป็นปลิดทิ้ง ทำกิจการการค้าการขายธุรกิจด้านใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง โดยธรรมะส่งเทวาส่ง อานิสงส์เป็นกุศลขอให้เจริญ ทุกชีวิต วันนี้จึงขอสาธุมาอย่างทุกๆท่าน ที่ร่วมบุญเป็นกุศล